สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวฟลุกนะครับ จะพาไปวัดบางพระ นครปฐมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านครปฐมนะฮะเดี๋ยวจะพาไปรีวิวดูว่า เอ้ย มีอะไรบ้าง มีวัตถุมงคลหรือว่ามี การทำสิริมงคลอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็เพิ่งเคยไปครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวรอไปชมกันพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้เดินทางอยู่ตอนนี้ผม มาไหว้ราหูนะครับ มาไหว้พระราหูเนื่องจากผมเนี่ย ปีเนี้ยปีมะแม่เนาะแล้วก็ราศีพฤศจิก นะครับราหูเข้าอมเต็มๆเลย ก็มาไหว้ท่านแล้วก็นี่ครับ ได้ตะกรุด พระราหูมาติดตัวนะฮะก็ ถ้าพูดตรงๆนะฮะในชีวิตนี้นะครับ เพิ่งเคยมาไหว้พระราหูจริงจังนะฮะครั้งแรกแต่ผมลืมถ่ายรีวิวอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะมาถ่ายรีวิววัดบางพระให้กับเพื่อนๆชมครับ
ถึงแล้วนะครับ วัดบางพระนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมแบบมีแม่น้ำนี่ครับ มีแม่น้ำให้ดูก่อนนะครับ ผมดูรอบนอกนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะฮะมีรอบ รอบนอกนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นมุมพ่อปู่ฤาษีนะครับ นี่ มีแบบว่า ตามชื่อเลยนะฮะผมก็ไม่เคยศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะดูนะครับ เป็นฤาษีแบบ ทุกปางเลยก็ว่าได้หรือว่าทุกรูปแบบผมก็เรียกไม่ค่อยถูกต้องขออภัยด้วยนะฮะนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในก็พาชมรอบนอกกันแล้วกันนะครับอ่ะมานี่มานี่มานี่ โอ้ นะฮะ วัดนี้นะครับ มีประวัติร้อยกว่าปีใช่ไหมอ่าร้อยกว่าปีนะมาดูนะฮะตรงนี้มีนี่ นี่เรียกว่าท้องใหญ่ครับชัยมงคล วัดบางพระนครปฐมท้องใหญ่มากนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ สวยงามครับเหมาะกับการมาถ่ายรูป แล้วก็ เพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเองนะฮะแล้วก็ที่ดังเลยนะฮะหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ดังเรื่องเสือใช่ไหมโอ้โห
ค้าขาย
ต้องไปชมข้างในครับว่าท่านเนี่ยมีอะไรนะ มีรูปปั้นไว้
สาริกาอืม
แล้วก็มีสาริกาตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วนี่นี่อันนี้น่าจะเป็นพระสังฆจายป่ะหมิว
ใช่ค่ะ
พระสังฆจายนะฮะนี่มากับน้องสาวนะฮะอย่าอย่างงว่าหมิวไทยนะฮะ อ่า นี่มีเงาะมีเงาะอ่า ส่วนใหญ่เนี่ยทางเข้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยเสือนะ แต่ว่านี่รอบนอกเป็นฤาษีนะ ผมคาดว่าน่าจะดังเรื่องฤาษีเศียรพ่อแก่ แล้วก็ เรื่องเสือเนี่ยเป็นหลักเรื่องพวกนี้ผมก็ไม่เคยศึกษานะ อันนี้เรามารีวิวแบบว่าไม่มีสคริปต์เลยแบบตามความรู้สึกเลยว่าผมไม่เคยมาครั้งแรกนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับ เดินมาปั๊บ นะครับขายดีไหมครับคุณพี่
ยังค่ะ
อ๋อ ครับผมนี่ฮะ คราวนี้นะฮะ <laughs> ก็ โอ้ตรงนี้สวยตรงนี้สวย มุมอะไรนะน้ำตกใช่ไหม น้ำตกใช่ไหม อ่ามาดูน้ำตกนะฮะ อ่าน้ำตกนะฮะก็จะประดับไปด้วยเสือเนาะ นี่เห็นแล้วครับ เห็นนู่นไหมเห็นนู่นไหมนี่ครับ
กุฏิ
ทางเข้ากุฏินะครับ ทางเข้ากุฏิหลวงพ่อเปิ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ตามฟลุกพร้อมกันเลยนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่า ต้องซื้อต้องต้องวัดเฮ้ยต้องใส่แมสเนาะ
ใช่ ต้องใส่แมส
ทางเข้าต้องใส่แมสนะฮะช่วงนี้ต้องใส่แมสนะครับ ใส่แมสนะคนถ่ายเหนื่อยไหมเนี่ย อ่านี่ก็เป็นที่ปิดทองนะครับอันนี้ ครับ ไม่รู้ว่าเขาให้ขายป่ะนะ ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ปิดอ่าได้ไหม เป็นที่ ปิดทองนะครับหลวงพ่อเปิ่นก็จะท่านก็จะขี่เสือนะฮะนะครับอ่ะราคานี้นะครับผมจะพาไปชมด้านในเสียงจะดังมากชมด้านบน ผมได้เสื้อแล้วสวยมากเลยซื้อเสื้อก่อนค่อยมาชม เสือหน้านี่น่ารัก นะ <laughs> เอาเสื้อไปใส่กันใส่เล่นมายากลนะ อืม อืม หยิบไหมโทษนะครับ
มันบีบได้บีบ
หยิบได้เหรอ
ไม่อันเงินของเขาอะเขาหมายถึงแบบนี้หรือว่าแบบนี้
แบบนี้แบบนี้ อืม
สองอันใช่ไหม
อืม นี่คือ แก้วสารพัดนึกใช่ไหมอันนี้ อ่าครับ นี่อ่าขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวนี้อันนี้ตะกรุดสาริกา โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ ของดังของดังนะครับ
สิวังโภมาการาวิโกสิวังโภการาคาโนโอมานิคิดาปิยวะโคสัพพสัมโทสริยสสโกมสันติสริหามาตาบุโรสะอมานันมันโทมอุปสัมเปอิสัง พุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิอิทธิฤทธิจักขุสารพุทโธเดนะจักขุตโลตธรรมโตสังฆเมหเมตามานัญญาอุปสมมาวิโตโตริดิหะหิหิหิหะหิโอสิโสชูชโก โอมมานิคิดาปิยวะโคสัพพสัมโทสริยสสโกมสันติสริหาตโรสัง นามานามานิปมาอุปสัมเปอิสังฆเม
เมื่อกี้ผมตกใจมากครับข้างในเพื่อนๆ ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า หลวงผมหันไปเจอหลวงพ่อ หลวงพ่อเรียกมานี่สิ ผมก็ถามครับผม เอามือถือมา ผมก็เฮ้ย สวยแล้วโดนลบคลิปแน่ เปล่าครับ หลวงพ่อท่านบอกให้ถอดเคสมือถือมา เดี๋ยวจะเขียนยันปลุกเสกให้ฟรี โอ้โหสาธุนะครับ วัดนี้นะครับน่ามามากนะครับ ตอนแรกตกใจนึกว่าจะโดนลบคลิปหมดแล้วไม่ใช่นะฮะ โอ้โหสิริมงคลครับสาธุครับแล้วเจอกันนะครับ โอกาสหน้านะฮะ ถ้าผมไปนะครับ สถานที่สำคัญ ถ้ามีโอกาสว่าง ผมจะถ่ายคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ